สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Riso นะคะ เดี๋ยววันนี้โซจะพาเพื่อนๆนะไปเช็คช่อง YouTube ของตัวเองนะ ว่ามีการ แจ้งเตือนเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่า และสำหรับใครที่มีการแจ้งเตือนเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยววันนี้โซจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังค่ะ เริ่มต้นนะคะให้เราคลิกไปที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือข้างบนก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราเลือกที่คำว่า YouTube Studio เมื่อเราดูนะคะ เราจะสังเกตเห็นแถบสีแดงตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นการละเมิดของช่องนะคะ อาจจะมีการโพสต์วิดีโอที่เป็นเรื่องลิขสิทธิ์ เลยทำให้ ที่ช่องนี้ต้องมีการนำวิดีโอออก โดยมีผู้อ้างสิทธิ์มานะคะ ว่าเขาเป็นเจ้าของ อันนี้เป็นเคสที่โซทำให้ดูนะคะ เป็นช่องของเพื่อนนะ ไม่ใช่ของโซนะ ไม่ต้องห่วง เสร็จแล้วนะ เราลองกด 1 จาก 3 หมายความว่ายังไง หมายความว่า การประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์อะ ถ้าเราได้รับประกาศนี้ครบ 3 ครั้งนะคะ ช่องจะโดนปิด แล้วก็ YouTube ที่เป็นช่องอื่นๆก็จะโดนปิดด้วย ที่มีความเกี่ยวข้องกับช่องนี้ก็จะโดนปิดเหมือนกันนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะไม่สามารถที่จะ สร้างช่อง YouTube เพิ่มขึ้นมาได้จาก บัญชีนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ละเมิดลิขสิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นพยายาม อย่าให้ถึง 3 ครั้งค่ะ โอเค เสร็จแล้วเรากดที่เลขเลยนะคะ อันนี้จะเป็นประกาศเรื่องลิขสิทธิ์ คือข้อแรกเขาจะนำวิดีโอเราออกจาก YouTube แล้วเราก็จะได้รับประกาศนี้มาค่ะ ครบ 3 ครั้งยกเลิกบัญชีช่อง แล้วก็ช่องอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คืออาจจะรอให้ประกาศเตือนหมดอายุภายใน 90 วัน แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนะคะ คือเราต้องศึกษาข้อมูลจากโรงเรียนลิขสิทธิ์จนจบ หรืออาจจะเป็นส่ง ยื่นเรื่องโต้แย้ง หรือถอนการร้องเรียน แต่ การยื่นเรื่องโต้แย้งเราต้องมั่นใจนะว่าเราเป็นเจ้าของวิดีโอ คือการยื่นเรื่องหรือทำอะไรเขาก็จะมี ข้อบังคับทางกฎหมายด้วยค่ะ อันนี้ พบว่าประกาศเตือนนี้เราได้รับเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกาปีที่แล้ว เราก็นำเนื้อหาออกเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราศึกษาข้อมูลจากโรงเรียนลิขสิทธิ์จบ ประกาศเราก็จะหมดอายุภายในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเรียนโรงเรียนลิขสิทธิ์กันเลยค่ะ กดที่คำว่าโรงเรียนลิขสิทธิ์ได้เลย เมื่อเข้าถึงโรงเรียนลิขสิทธิ์เรียบร้อยให้เลื่อนไปแล้วก็ กดวิดีโอนะดูวิดีโอก่อน โดยเวลาที่เรากดดูจะมีคำบรรยายให้เลือก ให้กดที่ตรงนี้ให้ขึ้นเป็นแถบ พอขึ้นเป็นแถบสีแดงวิดีโอเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเขาจะมีคำบรรยายซับไตเติลไทยให้ข้างล่างค่ะ ดูให้จบเลยนะคะ 4 นาทีเสร็จแล้ว มาตอบคำถามที่ด้านซ้ายมือแต่ละข้อ เมื่อตอบเสร็จแล้วให้กดที่คำว่าตรวจสอบได้เลย ตรวจคำตอบค่ะ กดเลยนะ ตรวจคำตอบ ถ้าเราตอบถูกนะคะ เขาจะขึ้นเป็นแถบสีน้ำเงินว่า คุณสำเร็จหลักสูตรจากโรงเรียนลิขสิทธิ์เรียบร้อย โอเค แล้วก็กดเสร็จสิ้นเลย เพราะฉะนั้นประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์จะหมดอายุวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยสำหรับใครที่มั่นใจว่าคลิปวิดีโอเป็นของเราสามารถที่จะเลือกดำเนินการ และเลือกเป็นติดต่อผู้อ้างสิทธิ์หรือส่งการยื่นเรื่องโต้แย้งได้ค่ะ ส่วนเรื่องการสร้างรายได้คงต้องดูต่อไปว่าจะสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ไหมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โซด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย